เดี๋ยวหยุดก่อน กินเมล็ดนี้ทุกวัน หุ่นดีสุขภาพดีแน่นอน แล้วมันคืออะไร ติดตามให้จบนะครับ มันคือถั่วอัลมอนด์ครับทุกคน นี่คือต้นของมันครับ ใครไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับ เป็นตัว number one ของถั่วเลยแหละ ในถั่วอัลมอนด์ครับมีไขมันที่สูงครับ อย่าเพิ่งตกใจครับ ไขมันมีอยู่สองชนิดครับ จะมีทั้งไขมันดีแล้วก็ไขมันเลวครับ ในถั่วอัลมอนด์ของเราครับจะเป็นจำพวกไขมันดีครับ ไขมันดีเหล่านี้ก็จะไปช่วยขับไล่ไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายไปครับ ซึ่งจะมีอยู่ในปลาแซลมอนแล้วก็อะโวคาโด ไขมันดีในถั่วอัลมอนด์ครับช่วยดักจับไขมันไม่ดีนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ มันมีวิตามิน อี แมกนีเซียม และก็โพแทสเซียม วิตามินเหล่านี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ถ้าทานทุกวันครับ ผิวเด้งมาก ถ้ารู้แบบนี้แล้ว กดตะกร้าด่วนครับ